ในคลิปนี้นะคะเราจะมากระชับขานะคะโดยเฉพาะต้นขาใครที่มีปัญหาขาเบียดขาล่ำจัดตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ มาเลยค่ะ ท่าแรกนะคะคุกเข่าหนึ่งข้าง ยืดขาออกไปนะคะเสร็จปุ๊บ drop เวทของเราอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะเหมือนเราทำท่าสควอตนี่แหละ ลงไปนะคะแล้วก็ขึ้นมา หนึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำท่าละสามสิบวินาทีพักสิบวินาทีนะคะ เน้นๆเลยในส่วนของต้นขาด้านในและด้านนอกค่ะ เดี๋ยวแถมก้นไปให้ด้วยนะคะ อย่าลืมบีบก้นเข้าหากันตอนที่เราขึ้นมาตอนสุดนะคะ สลับข้าง ขึ้นบีบก้น ลง หายใจออกตอนขึ้น ต่อไปนะคะนอนลงนอนลงไปเลยเดี๋ยวเราทำท่า bridge นะคะท่า bridge ตรงนี้เรานอนขึ้นไปปุ๊บนะคะเราจะ นี้นะคะขึ้นพร้อมกับยกขาของเราขึ้นนะคะ หายใจออก เข้า ออก การหายใจสำคัญมากนะคะ อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาด เดี๋ยวเราจะหมดแรงก่อน สลับข้าง ไปค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าบริดจ์นี่แหละ แต่ว่านะคะเราวางขาให้มันกว้างออกไปนิดนึงนะคะเขย่งปลายเท้าค่ะเสร็จปุ๊บนะคะเอาเข่าชนแล้วก็เปิดแบบนี้นะคะทำค่อนข้างไวนิดนึงนะคะเหมือนเราปรบมือค่ะ โอ้ เริ่มปวดละ ก้นและขานะคะ โอเคต่อไปนะคะ งี้นะคะแล้วก็ปรบขา ป้าย เสร็จท่านี้เดี๋ยวเราจะลุกขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ ซูโม่สควอต วิธีการนะคะ เราจะค่อยๆลงสาม step แต่ขึ้นเนี่ยรวดเดียวหนึ่ง สอง สามขึ้นรวดเดียว หนึ่ง สอง สาม ขึ้นรวดเดียวพร้อมกับหายใจออก ขึ้น ค่อยๆลง สาม step ขึ้น โอเคต่อไปนะคะ ฟึบ ชี้ปลายเท้าไปด้านหน้า เสร็จปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราจะซ้าย ขวาแบบที่เราไม่ต้องลุกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ย้ายซ้ายขวาค่ะ โอ้โดนไหมคะ ก้นต้นขา หน้าขาโดนหมดเลย ต่อไปนะคะ นอนลงไปค่ะตะแคงนะคะตะแคง เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะวาดวงกลมใหญ่ๆนะคะด้วย ขาของเรานั่นเอง แต่พยายามให้ช่วงบนเนี่ยฟิกซ์ไว้กับที่นะคะ โอเค เมื่อกี้วงกลมแล้วใช่ไหม ทีนี้ยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นนะคะ ลงนะคะ ยกขึ้นไวๆ ค่อยๆลง ยกขึ้นไวๆ ค่อยๆลงนะคะ ค่ อยๆลง โอเค สลับข้างนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ขาลงค่อยๆ ขาขึ้นไวๆ อย่าลืมนะคะ ท่าสุดท้ายของเราเป็นท่าหมุนขาวงกลมนั่นเอง โอเค ต่อไปเราจะหมุนขาเป็นวงกลมแล้วนะคะ เป็นท่าสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วค่ะ พร้อมนะคะ ไป้ายวาดวงกลมใหญ่ๆนะคะ ท่านี้เมื่อยขามาก ขาคุกเข่าหนึ่งข้าง ยืดขาออกไปนะคะ เสร็จปุ๊บ drop weight ของเราอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ เหมือนเราทำท่าสควอตนี่แหละ ลงไปนะคะ แล้วก็ขึ้นมา หนึ่ง แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำท่าละ สามสิบ วินาที พัก สิบ วินาทีนะคะเน้นๆเลยในส่วนของต้นขาด้านในและด้านนอกค่ะ เดี๋ยวแถมก้นไปให้ด้วยนะคะ อย่าลืมบีบก้นเข้าหากันตอนที่เราขึ้นมาตอนสุดนะคะ สลับข้าง ขึ้น บีบก้น ลง หายใจออกตอนขึ้น ต่อไปนะคะนอนลงนอนลงไปเลย เดี๋ยวเราทำท่า bridge นะคะท่า bridge ตรงนี้เรานอนขึ้นไปปุ๊บนะคะเราจะ นี้นะคะขึ้นพร้อมกับยกขาของเราขึ้นนะคะ หายใจออก เข้า ออก การหายใจสำคัญมากนะคะ อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาด เดี๋ยวเราจะหมดแรงก่อน สลับข้าง ไปค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าบริดจ์เนี่ยแหละ แต่ว่านะคะเราวางขาให้มันกว้างออกไปนิดนึงนะคะเขย่งปลายเท้าค่ะเสร็จปุ๊บนะคะเอาเข่าชนแล้วก็เปิดแบบนี้นะคะทำค่อนข้างไวนิดนึงนะคะเหมือนเราปรบมือค่ะ หู เริ่มปวดละ ก้นและขานะคะ โอเคต่อไปนะคะ งี้นะคะแล้วก็ปรบขา ป้าย เสร็จท่านี้เดี๋ยวเราจะลุกขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ ซูโม่สควอต วิธีการนะคะ เราจะค่อยๆลงสาม step แต่ขึ้นเนี่ยรวดเดียว หนึ่ง สอง สาม ขึ้นรวดเดียว หนึ่ง สอง สาม ขึ้นรวดเดียวพร้อมกับหายใจออก ขึ้น ค่อยๆลง สาม step ขึ้น โอเค ต่อไปนะคะ ฟึบ ชี้ปลายเท้าไปด้านหน้า เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะซ้าย ขวา แบบที่เราไม่ต้องลุกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ย้ายซ้ายขวาค่ะ โห โดนไหมคะ ก้นต้นขา หน้าขาโดนหมดเลย ต่อไปนะคะ นอนลงไปค่ะ ตะแคงนะคะ ตะแคง เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะวาดวงกลมใหญ่ๆนะ ด้วย ขาของเรานั่นเอง แต่พยายามให้ช่วงบนเนี่ย ฟิกซ์ไว้กับที่นะคะ โอเค เมื่อกี้วงกลมแล้วใช่ไหม ทีนี้ยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นนะคะ ลงนะคะ ยกขึ้นไวๆ ค่อยๆลง ยกขึ้นไวๆ ค่อยๆลงนะคะ ค่อยๆลง โอเค สลับข้างนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ขาลงค่อยๆ ขาขึ้นไวๆ อย่าลืมนะคะท่าสุดท้ายของเราเป็นท่าหมุนขาวงกลมนั่นเอง โอเคต่อไปเราจะ หมุนขาเป็นวงกลมแล้วนะคะเป็นท่าสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วค่ะ พร้อมนะคะ ไป้า วาดวงกลมใหญ่ๆนะคะ ท่านี้เมื่อยขามาก โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการออกกำลังกายของเราในวันนี้ถือว่าเหนื่อยแล้วก็เมื่อยมากๆเลยนะคะก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะวันนี้เราไปก่อนค่ะบ๊ายบาย